ทุกครั้งนั้นว่า ใจแม่ไม่ใช่ลูก มีอะไรเนี่ย
หัวใจที่แตกสลายของคนเป็นแม่ เมื่อสัมผัสกล่องบรรจุหัวใจของภัคพงษ์ ตันกาญจน์ หรือ เมย นักเรียนเตรียมทหารชั้นปีที่หนึ่ง หลังจากครอบครัวได้ร้องสื่อเพื่อขอความเป็นธรรม เมื่ออวัยวะสำคัญหายไปจากร่างกายของบุตรชาย ด้านสถาบันพยาธิวิทยา โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า ชี้แจงว่ากฎหมายไม่ได้กำหนดว่าแพทย์ต้องแจ้งญาติเนื่องจากเสียชีวิตผิดธรรมชาติ
ผมก็เสียใจอยู่นิดเดียวว่า เก็บอุปกรณ์พวกนี้ไว้อวัยวะพวกนี้ไว้ โดยที่ไม่แจ้งผมเลย
อาจจะใช้เวลานับปีในการค้นหาว่าใครทำให้เมยเสียชีวิต แต่ครอบครัวตันกาญจน์ได้รวบรวมหลักฐานจนมั่นใจว่าเมยถูกสั่งซ่อมจนร่างกายรับไม่ไหว สำหรับระเบียบทหาร ซ่อมหรือธำรงวินัย คือการลงโทษด้วยการออกกำลังกายที่ทหารทุกคนต้องเคยโดน
ถ้ามีเป็นผู้
เอาผมก็เกินผมก็สลบไม่เห็นมันด้านผมตอนผมโดนอ่ะ
เออ แต่อันนี้เขาเสียชีวิตเลยอะค่ะท่านมันถ้าถ้าสุดท้ายมันเป็นอย่างนั้นจริงๆอะ
อ่าว่า ก็ผมมันไม่ตายไง
และเรื่องแบบนี้จะทำไงไม่ให้มันเกิดขึ้นครับเพราะดูเหมือนมันเกิดขึ้น
ก็ไม่ต้องเข้า
อ่ะ อืม
ไม่ต้องเป็นทหาร
อืม
มาเอาคนที่
อืมเต็มใจ
เต็มใจแล้ว
ย้อนกลับไปเมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบ คำว่าซ่อมมีนิยามใกล้เคียงกับคำว่าซ้อม เมื่อกรันอรชร นักเรียนเตรียมทหารชั้นปีที่สอง โรงเรียนแห่งเดียวกับเมย เสียชีวิตจากรุ่นพี่ หก คน จากการซ่อมเดี่ยวให้ดื่มน้ำกว่า สี่สิบ ลิตรจนเสียชีวิต
แต่พี่ไอ้แม่ก็คิดว่านักเรียนพวกนี้ก็เรียกว่าคือเขิมอะรุ่นพี่อะนะเพิ่งจะได้ตำแหน่งอะก็เลยทำน้องใหญ่แต่นี่การทำเนี่ยมันจะสลับกันไงคนที่หนึ่งมาทำไอ้คนที่สองก็ไปทำธุระเสร็จแล้วก็มาดูว่ามึงทำได้เท่าไหร่แล้ว อ่าได้ร้อยแล้วเดี๋ยวกูต่ออีกร้อยหนึ่งมันอย่างเงี้ยเขาว่าทำไปหลายชั่วโมงอะฮะ น้องก็เลยเหมือนกับแบบออกกำลังกายมากแล้วก็กินน้ำด้วย เขาว่าเป็นถังเลยนะกินอ้วกกินอ้วกอะ มันก็เลยเหมือนกับแบบ ก็เรียกอะไรน้ำท่วมสมองอะ
สิบเอ็ด ปีผ่านไป ครอบครัวอรชรเปลี่ยนชื่อและนามสกุล ปลีกตัวเองออกจากสังคม แม้เวลาจะรักษาบาดแผลได้บ้าง แต่ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะลืม เมื่อเหตุการณ์กลับมาฉายภาพซ้ำ
ความเสียใจของคนที่ถูกกระทำเนี่ยมันเยอะ และจะให้เขา ทำใจเลยอย่างเงี้ย มันยาก ในเรื่องระบบการซ่อมในระบบอะไรของโรงเรียนมันมี แต่ถามว่ามันต้องอยู่ในขอบเขตนะครับ ทุกครั้งที่เกิดเหตุเนี่ยสังเกตได้ว่าจะไม่ใช่เกิดจากการกระทำของ ผู้บังคับบัญชา หรือว่านักเรียน ปกครอง จะเกิดจากนักเรียนคนอื่นมากกว่า พวกนี้ก็คือคนซึ่งเคยโดนถูกซ่อมมาในอดีต แล้วก็จะมาฝังใจแล้วก็มา เก็บกดพอมาเจอน้องทำผิดมาอะไรไม่พอใจก็จะถือความเป็นรุ่นพี่เรียกน้องขึ้นมาจวก
ห้องนอนห้องนี้พ่อกับแม่ของกันได้สร้างไว้ แต่โชคร้ายที่เขาเสียชีวิตก่อน ทำได้เพียงแค่เก็บข้าวของเครื่องใช้ของบุตรชายเพื่อระลึกถึง ส่วนความคืบหน้าของคดีทั้งทางแพ่งและอาญาได้ยุติไปเมื่อสามปีแรก ทางโรงเรียนได้ลงโทษรุ่นพี่หนึ่งในหกคน ซึ่งเป็นหัวหน้านักเรียน ส่วนอีกห้าคนนั้นยังคงมีเส้นทางรับราชการจนถึงทุกวันนี้
สองปีแล้วตอนหลังนี่มันจะมีศาลไกล่เกลี่ยใช่ไหมคะเพราะว่าแม่ก็ไม่อยากทางศาลเขาบอกว่าขอทำบุญให้น้องก็แล้วกันหมายถึงให้เด็กนักเรียนน่ะ ให้เขาได้เรียนต่อแล้วก็ทำบุญให้น้อง ให้เขาไปเกิดในภพที่ดีเราไม่ต้องอาฆาตอะไรเงี้ยก็เลยจบตรงนั้นไปมีศาลไกล่เกลี่ย
นักเรียนเตรียมทหารกลันและภัคพงศ์มีสิ่งหนึ่งที่เหมือนกัน คือ การยึดมั่นในระบบเกียรติศักดิ์ อดทน เข้มแข็ง ไม่ย่อท้อ แม้ร่างกายจะรับไม่ไหว แต่เขาสองคนเลือกที่จะไม่ปริปาก ทำตามคำสั่งรุ่นพี่ในรูปแบบสังคมปกิจ เพื่อความฝันที่จะได้เป็นทหารอันทรงเกียรติ
ผมก็เคยเน้นกับหรือว่านำเรียนกับทางเรียนเตรียมทหารหลังจากที่ลูกผมเสียแล้วว่า เราต้องแก้ไขปรับปรุงแล้วก็ เข้มงวดนะครับอย่าให้เกิดเหตุขึ้นมาอีก ผมก็เลยไม่แน่ใจนะครับว่ามันเกิดเหตุขึ้นมาครั้งที่สองเนี่ยเป็นเพราะอะไรนะครับ
ชัยวัฒน์ เขียวสวัสดิ์ถ่ายภาพ นาระดา จันทร์จร รายงาน